ครับวันนี้ก็พามาชมแปลงอะโวคาโดที่ปลูกในทุ่งนานะครับ แต่ว่าผมยกโคกขึ้นนะครับ เพราะว่าน้ำใต้ดิน สูงนะครับ คือบวมน้ำเยอะน้ำใต้ดินเวลาฝนตกนะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์จิมนะหรือพันธุ์เจมนะครับ อันนี้หน้ากว้างประมาณเมตรหนึ่งยังแคบอยู่นะครับ โคกนะครับ ก็มีไส้เดือนขึ้นนะครับ นี่ก็ครับ มีพันธุ์ปีเตอร์สันนะครับ แต่ว่าต้นที่ผมมายกโคกนะครับปลูกพร้อมกันนะครับจะไปไม่ไปหน้ามาหลังนะครับ คือรากเขาแช่น้ำตลอดนะครับ ดินมันชื้นตลอดนะครับ ต้นจะไม่โตอันนี้น้องปีเตอร์สันนะครับ นี่ก็บรรยากาศก็มีต้นมะม่วงนะครับนะ นี่เป็นที่นาเก่านะครับ ปีเตอร์สันนะครับ อันนี้ก็เป็น พันธุ์เจมนะครับเป็นเฮดอีกพันหนึ่งนะครับ กำลังแตกใบใหม่ อันนี้ก็ยกโคกนะครับ แต่โคกนี้ก็หน้ากว้างไม่กว้างเท่าไหร่แต่เมตรเดียวที่จริงต้อง3 ถึง 5 เมตรดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นปีเตอร์สันนะครับ อันนี้น้ำยังขังอยู่นะครับชื้นมากนะครับ เอาไปดูอีกพันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้ยกโคกนะครับ เห็นความแตกต่างได้เลยนะครับ ปีเตอร์สันนะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์พลอยจันทร์นะครับอันนี้ยกโคกนะครับ